ใบนี้นะคะ มันเป็นประโยชน์มากๆ เพราะใบนี้เป็นใบเขาเรียกว่าใบหมอพื้นบ้าน ถ้าเราเนี่ยค่ะอันนำไปใช้ในอนาคตอย่างเช่น เราไม่ได้ไปสอบแพทย์แผนไทยหรือเราไม่ได้เรียนไคโรแพรคติก ถ้าเราอยู่บ้านเราเนี่ยค่ะนำศาสตร์นี้ไปใช้เป็นเวลา สิบ ปี ไปขอขึ้นทะเบียนกับสสจเราก็เป็นหมอได้เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราจะได้สอนไปด้วยนะคะ วิธีการทำยังไงถ้าใครไม่ได้อยากเรียนเพิ่มเติมหรืออยากเป็นเป็นหมอในอนาคตกลับไปดูแลคนดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวเป็นเวลา สิบ ปีอยู่ที่ตั้งตัวเอง ก็จะสามารถขึ้นทะเบียนหมอพื้นบ้านได้ เช่นกันค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวไหว้พระสวดมนต์กันเนาะ อ่าโอเคนะมาพร้อมแล้วยังไงพี่เลี้ยง เดี๋ยวอันไหนตรงสตาฟก็ให้ไปขอเสื้อที่อะไรนะหมอนัดนะเนาะจะได้รู้ว่าคนไหนเป็นสตาฟคนไหนเป็นนักเรียนเพราะเดี๋ยวมันจะได้ไม่สับสนกันนะตอนนี้ก็น่าจะเช็ดตรงเช็ดเตียงอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เชิญนั่งประจำที่นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ทำวัดสวดมนต์นะไหว้ครูไหว้ปู่นะเดี๋ยวไหว้ ทำวัดสวดมนต์แล้วก็ไหว้ปู่ก่อนแล้วก็ไหว้ครูก่อนไม่รู้ปู่ได้มาหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรอยู่ข้างบนนั่นแล้วกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ติ โนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ ทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เดี๋ยวอาตมาขอสวดมนต์เป็นภาษา จีนนะพอดีบางทีต้องก่อนเรียนก่อนอะไรที่ทาง ประเพณีจีนเขาก็มีการสาจิ้งนะการสาจิ้งคือการทำน้ำมนต์ทำทำพิธีให้เคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคลื่นอะไรมันรบกวน ตอนนี้ยังไม่ทันเคลียร์เลยเสียงมันรบกวนมาตรงโน้นละตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่แผ่เมตตาให้มันเงียบๆหน่อยอย่าไปพูดเยอะนะเดี๋ยวจะได้ <coughs> อันนี้ นะโมกวนซืออิมผู้สา นะโมกวนซืออิมผู้สา นะโมกวนซืออิมผู้ สา นะ โม หันนายตันนายตอนายเยเยนะโม ริเยภรเจติเสภนายเยโพธิสัตต มหาสัตตปเยมหาจารุณิจเยอันสัพพลายปายโสธนาตันเสนะโมเสเจริทายโม พระเจติเสพนาเอ็นทพนะโมนาลายจินเสเสริมหพตสัมมาสัพพโทโตสุภอาสยิสัพพสัตตนะโมพสัตตนะโมพเจมพะตตันสุธาอันนพรเจโรเจติเจโรติสีสี มหาโพธิสัตตสัพพสัพพโมไรโมไรโมสิโมสิงเจโรเจโรเจโรโตโรโตโรภาเสยติโมภาเสยติตอไรทอไรติรินิสุภาไรเยเจนายเจนายมมปะมไรมติริสีสีสนายสนายอะไรเสภไรเสเลภาษาภาษาภาไรเสเลโหโลโหโลโหไลโหโลโหโลสิริสาไลสาไลสิริสิริสลองสลองปติเยปติเย ปทเยป พอทอยมิตินิเยนะลาจินเสตริสรินาพยมนาสัพพหสิตายสัพพหมหสิตายสัพพหสิตายเสปนาย นาลาจินเสปเจนายสัพพหมพลิสันเจนายสัพพหนะโมหันนายตนายตนายเยนะโมอริเยปรเจติเสปนายสัพพหอันเทนตาบันดา มันดาเยสัพพหปเรปรมีต่อสิ่งจีปันจื้อใจพอสสิ่งเสปเรปรมีต่อสื่อเจ้าจันุ โดยใจคู่หสริจือเสปุยคงคงปุยเสเสเสชีคงคงจีสือเสเสสังสิงสือผู้รู้สือเสริจือสือจือภาคงสันปุสันปุเมียปุโกปุจิงปุตันปุจันสือกูคงจงโอโซโอเสสังสิงอุเยนอปิเสสันนิอุเสสันจังเวสุภาอุเยนเจนายจืออุอิสุเจอุมิงอิอุมิงจิง นาจือเราสืออิเราสือจิงอุคุจิเมตาอุจืออุเตอิอุสตะคุพุทธิสัตตอิปเรปรมิตาปุสิงอุกายอุกายกูยงคงปุนเตนตามงสังจุติสันสิจุภาอิปเรปรมิตากุเตอนะตลอสัมมาสัมโพธิกุจุปเรปรมิตาสุตาสันโจสุตามิโตสุสังโจสุตันตันโจนันชุอิเชกุจุกุสปเรปรมิตาโจจิสโจเจเตเจเตปรเจเตปรสันเจเตโพธิ สาพ มอยหอยปอ ปอรอ มี ตา อา มอยหอยปอ เล ปอ รอ มี ตา มอยหอย ปอ เล ปอ รอ มี ตา ง โอเคนะเราไหว้พระสวดมนต์ทั้งฉบับจีนฉบับไทยฉบับฉบับ จีนฉบับไทยฉบับอะไรจบเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปใครที่มีมือถือนะ กดมาคาถาปู่ชีวกเนาะถ้าใครสวดคาถาปู่ชีวกได้ก็สวดสวดไม่ได้ก็ว่าตามกันนะสวดตามกัน เดี๋ยวเราจะขอ คุณแอนนี่ก็แล้วกันนะมานำเสร็จแล้วก็นำไหว้พระ คาถาปู่ชีวกเสร็จแล้วก็เราก็จะได้ขึ้นปาเจลาไหว้ครูนะโอเค ปู่ชีวกอ่ะ ไหว้ปู่ชีวก โอมอะไรนะ ขึ้นเสียงอะไรได้หมด
เราจะท่องนะอ่ะขอหันหน้าทุกท่านนะคะไปทางพระพุทธ นะคะเราจะไหว้นะโมตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอม
โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสัพพสัตตานังโอสัทธะทิพมันตังปะภาโส สุริย
วันทามิ
บันทิโต สุเมธโส อะโลคาสุมนาหุมิ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันแล้ว
อาจารย์จะเอาสามรอบใช่ไหมครับ
โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสัพพสัตตานังโอสัทธะทิพมันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปะภาเสสิวันทามิบันทิโตสุเมธโส อะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสัพพสัตตานังโอสัทธะทิพมันตังปะภาโส สุริยาจันทังโกมารพัจโจ ปะ กาเสติวันทามิบันทิโตสุเมฆโสอโลคาสุมนาโหมิ นะอะนะวะโลคาพยาธิวินาสันตินะอะนะวะโลคาพยาธิวินาสันติ นะอะนะวะโลคาพยาธิวินาสันติ ต่อไปนะคะจะเป็นคำไหว้ครูเราช่วยกันร้องนะคะ ปาเจ
ยกขัน ยกขันยกขันด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาทางครูกันนะ
หญิงหญิงชายหญิงคนชายคน
อ่ะยังค่ะมียกพานขึ้นนะคะ
ยกขันขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นให้เหนือเหนือเหนือ
อ่ะช่วยกันร้องนะคะ ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณนุตตลานุสาสกา ข้าขอปนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ผู้ก่อ ประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ลาลึกคุณอนันต์ ด้วยใจ นิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิ กะเลเต เต ทินโน วะเท นะมามิหัง เดี๋ยวว่าตามนะคะ ข้าพเจ้า ขอประนุษน้อม ศีลวันธนาการ แด่พระอาจารย์ผู้ทรงปกติการุณภาพ ปกติการุณภาพ ให้ศิษยานุศิษย์ทั้งปวง ว่าโดยย่อเป็นสามประการคือ เมตตาคุณ มีจิตปรารถนา และพยายามเพื่อชักนำ ให้ศิษย์ประพฤติดี มีสันดานมั่นอยู่ในทางที่ชอบ และประกอบแต่ล้วนคุณประโยชน์ประการหนึ่ง แต่ล้วนคุณประโยชน์ประการหนึ่ง กรุณาคุณ มีจิตปรารถนา และพยายามเพื่อขัดเกลา สันดานศิษย์คิดกำจัดความชั่ว อันมัวหมอง และปุนและเป็นมูลแห่งทุกข์โทษภัย ทั้งปวงให้ล่วงเสียประการหนึ่ง อนุสิทธิคุณ มีจิตปรารถนา และพยายามพร่ำชี้ ขอโทษค่ะ แสดงเวทขจัดเหตุสงสัย ให้ได้ความสว่าง ประดุจนำไปด้วยดวงประทีป เพื่อจะปลูกฝังความรู้ ไว้ในสันดานแห่งศิษย์ ให้เป็นผู้ฉลาดแหลมคม ด้วยปัญญาประการหนึ่ง น้อมรำลึกถึงพระคุณศิษย์มีครูนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ เชิญตัวแทนนักเรียนนะคะ เอ้ยผู้อบรมนะคะ สองท่านชายหญิงนะคะ ส่งตัวแทนประเทศไทยหนึ่งท่านนะคะ ฝ่ายหญิง ฝ่ายชายมาจากประเทศลาวนะคะ ที่เวียงจันทร์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพนิดนึงครับเก็บภาพนิดนึงครับค้างไว้ก่อนนะครับ
แป๊บนึงนะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ
สาธุสาธุ
ขอโทษนะคะแป๊บนึงด้านหน้านะ หนึ่งสองอ่ะมาทางนี้ค่ะพี่จูนหนึ่งสองสามโอเคค่ะไปเลยค่ะ หนึ่งสองสาม สาธุพร้อมกันค่ะ สาธุ
โอ้เวลาเป๊ะเลยนะเก้าโมงตรงเลยรู้สึกว่าตรงเวลามากๆเลยไหว้พระ สวดมนต์ไหว้ปู่ ตลอดจนถึงไหว้ครู เสร็จพิธีในเก้าโมงในเช้านี้ นะตั้งแต่รุ่นอื่นๆมานี่ก็จะเสร็จนี่ประมาณเก้าโมงครึ่งนั่นนะ รุ่นนี้แสดงว่าสงสัยจะต้องได้เรียนเยอะหน่อยนะ <coughs> โอเคนะมอเปิ่นซือซื่อจามณีฝอนะมอเปิ่นซือซื่อจามณีฝอนะนะมอเปิ่นซือซื่อจามณีฝอ ก่อนอื่นก็ สวัสดีตอนเช้านะ Good morning นะแล้วก็สบายดี อะไรนะสายเรานี่
ครับอยู่ดีมีแฮง
อะไรนะสลามัตปากี้นะโอโยโอเจมัสนะอาริโกโตนะ เราจะมาหลายภาษานะเพราะว่าเราเห็นธงรอบๆนี่นานาชาติน่าดูเลยนะต่อไปนี่เห็นว่ามานี่อะไรนะมิงกะลาบานะอยู่ดีกินหวานอ่า โอเคได้หลายภาษา ก่อนอื่นต้องขอ อาตมาก็มีปากเดียวนะจะพูดหลายภาษาก็พูดได้แค่คำทักทายนะจะพูดต่อไปก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ แต่จะใช้ภาษามากๆนี่ก็จะมีภาษาไทยภาษาจีนอังกฤษนี่ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงดีเท่าไหร่นะ วางตรงนี้ไม่เป็นไรวาง มันก็ไม่ค่อยแรงแข็งแรงเท่าไหร่นะใครที่ สามารถเป็นล่ามให้มิสเตอร์ ดิอาโก้ใช่ไหมก็ใกล้ๆนี่ก็กระซิบกระซิบไปบ้างได้นะส่วนภาษาลาวกับภาษาไทยนี่ ภาษาลาวภาษาไทยนี่ฟังก็ได้บ่ฟังนะต้องให้อาตมาเว้าลาวนะ ภาษาไทยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอาตมาจะหลุดมาบ้างนะเดี๋ยววันสุดท้ายเราค่อยเอามาสรุปเป็นอะไรนะเวลาเราจะ สาธิตท่าสุดท้ายก็ให้เป็น ภาคภาษาหลายๆภาษาหน่อยนะเคยมีสอนที่ ต้นอะไรนะมะขามที่โรงเรียน ของคุณทาท่าที่ในเมืองพูดไปสิบสองภาษาในเวอร์ชั่น นวดถนอมสุขภาพนะ บางทีตอนเช้านี่เห็น คุณทาท่ามาแนะนำอะไรนะ จักกระดูกจักกระดูกเนี่ยอาตมาไม่ได้ใช้นานแล้วนะนะปิดสำนักไป สิบปีแล้วนะอาตมาไม่ได้สอนนวดจักกระดูกแล้วนะ แล้วอาตมาสอนนวดถนอมนะก็เสร็จแล้วก็มี อะไรนะก่อนจะเริ่มโอ้โหสับระแคงหูน่าดูเลยระแคงคือว่ามัน เคยมีอะไรนะ อะไรในใจอยู่นะคุณอะไรนะ คุณอะไรเป็นไหนละพี่เลี้ยงละคุณอะไร คุณเนมาพูดศัพท์อีกแล้วนะไคโรแพคติกโอ้จะมาสะดุ้งเลยอีกแล้วกำลังจุดธูปจุดเทียนอยู่ไคโรแพคติกอาตมาก็ไม่ได้สอนแล้วนะนวดจากกระดูกก็ไม่ได้สอนแล้วนะหยุดไปสิบปีแล้วนะก็พยายามให้เรามาเปลี่ยนนะคำใช้ชื่อว่าจะไปนวดคุณเนก็ได้นวดคุณแอมก็ได้นวดคุณแนนก็ได้ เขาว่านวดจากกระดูกเนี่ยมันเป็นศัพท์เฉพาะอะไรนะเขาเรียกว่าเฉพาะอะไรนะ เฉพาะวิชาชีพนะเป็นของอเมริกาเราไม่ได้ไปเรียนอเมริกาแล้วก็เอาไว้ก่อนดีกว่านะเรามาเรียนของอาตมาดีกว่านะของไต้หวัน อ่าโอเคนะอ่าก่อนอื่นอ่ายังไงอาตมาก็ขออ่ากล่าวคำต้อนรับนะอ่าลูกศิษย์อ่านวดถนอมสุขภาพ รุ่นที่ยี่สิบห้านะรุ่นที่ยี่สิบห้า นะอันนี้เป็นรอบสองนะรุ่นแรกสอนไปสามสิบหกรุ่น รุ่นที่สองนี่ก็ไม่รู้จะสอนไปถึง จะถึงสามสิบหกรุ่นไหมอาตมาก็คอยลุ้นอยู่นะ เพราะว่าก็สอนไปเรื่อยๆเนี่ยนะถ้าทางข้างบนเขาสั่งมาว่าให้หยุดสอนแล้วก็จะหยุดนะเราก็ไม่ได้ไปอะไรมากนะ อาตมาชื่อ อะไรนะพระถนอมทีปังคโลนะฉายาทีปังโลถ้าเป็นนามสกุลก็ป่งเมีย กลับมาชื่อใช้ใหม่ละถนอมทีปังคโลและถนอมป่งเมียแต่มาคนไทยนะเกิดที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะ อายุสิบสามปีนะก็ อยากจะบวชอยากจะเที่ยวอยากจะเดินรอบโลกนะอยากจะเป็นพระธุดงค์ เลยสุดท้ายก็ได้บวช บวชเสร็จก็ไม่ยอมสึกละติดนิสัยติดพระธุดงค์ได้เที่ยวได้อะไรไกล แล้วก็อยู่ต่อจนถึงตั้งแต่อายุสิบสามนะตอนนี้ก็อายุรู้สึกว่าจะย่างเข้าห้าสิบเอ็ดละห้าสิบ ประมาณสามสิบหกปีว่าสามสิบเจ็ดปีละนะ ก็ที่บวชมา บวชมาเสร็จก็ อาจารย์ท่านมาสร้างมูลนิธิสร้างโรงเรียนพุทธเกษตรก็ได้เข้าไปช่วยท่านดูแลเด็ก กำพร้าเด็กเพราะไม่มีพ่อแม่พ่อแม่ติดคุกติดตารางที่โรงเรียนพุทธเกษตรในชุมชนตอนนั้นมีประมาณสี่ร้อยกว่าชีวิต เริ่มตั้งแต่ร้อย สองร้อย สามร้อยมากสุดจนถึงอาตมาเรียนจบม.ปลายก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าชีวิตก็ได้ช่วยอาจารย์นำทำวัดสวดมนต์ทำ อะไรนะนำภาวนาสอนเด็กอะไรด้วยแล้วก็อาตมาก็เรียนด้วย พอจบจากพุทธเกษตรอาจารย์ก็จะพาไปทัวร์อินเดียเนปาลแล้วก็ไปหางบหาทุนที่มาเลเซียสิงคโปร์ก็ได้ออกเดินทางไปทางอะไรต่างประเทศตั้งแต่อายุก่อนสิบขวบมาทางเอเชีย เสร็จแล้วอาจารย์ก็ได้รู้จักพระที่ไต้หวันก็ไปไต้หวันอาตมาก็ได้ติดสามติดสาม ติดสอยห้อยตามอาจารย์ชยศไปที่
ติดสอยห้อยตาม
ไต้หวันพอไปไต้หวันปุ๊บแล้วก็ติดใจเลยติดใจสาวไต้หวันเลยไม่ใช่ไม่ใช่ติดใจสาวไต้หวันสาวไต้หวันไม่สวยเท่า <coughs> นี่นะ ติดใจประเทศไต้หวันรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าอยู่มันอะไรนะโฟโมซ่ามันอากาศอะไรก็ดีอะไรก็ดีเลยอยากจะปักหลักปักฐานอยู่ที่นั่นเลยอ่าเสร็จแล้วก็พอมาครั้งที่สองกลับมาไปไต้หวันครั้งแรกกลับมาเจออุบัติเหตุที่ทำให้อาตมาได้ไปเรียนเรื่องอะไรนะนวดกระดูกหรือว่าที่ไทเปนะ รถอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะ ประมาณอายุตอนนั้น สิบเจ็ด สิบแปดนั่นนะนะ กำลังไปไต้หวันปีที่รอบสอง รอบแรกไปแล้วก็ไม่เป็นไรกลับมามาเจอรถอุบัติเหตุที่ขุนยวมทำให้ไหล่อาตมาหลุด เสร็จแล้วก็กลับไปไต้หวันอีกรอบหนึ่ง ก็ไปหาวิธีการรักษา ทั้งอะไรนะ ไปกัวสู้กวนไปอะไรนะ หาหมอจีนหมออะไรที่ทั้งถีบทั้งปากกัดตืนถีบนะ กระจัดไม่เข้าที่สักที อาจารย์หลวงพ่อที่พาอาตมาไป เสร็จแล้วก็อะไรนะ อาตมาก็เนี่ยมีพระเพื่อนอีกท่านหนึ่งที่นอนใกล้ข้างๆห้องที่อาตมาเล่าถึงประวัติท่านเมื่อวานว่าเนี่ยท่าน บ่นนักอาตมาก็ไล่ท่านออกจากวัดเลยนะเขียนทำนำบัตรอะไรนะองค์นั้นน่ะก็พาอาตมาไปหาอาจารย์ที่ นวดจัดกระดูกเนี่ยนะหรือว่า เมื่อก่อนนี่เพราะว่าที่ไต้หวันนี่ก็ท่านก็ใช้ชื่อคำว่าไคโรแพรกติก ไปนวดเสร็จแล้วประมาณใช้เวลาสิบนาทีไม่ถึงก็แก๊กก็แก๊กกระดูกกระแด้งอะไรมันลั่นหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็ อาตมาเขาบอกให้ไปสองสามครั้งนะก็ไปดูสองสามครั้งเสร็จแล้วก็เอ๊ะรู้สึกศาสตร์เนี่ยมันอัศจรรย์มากนะเราเจ็บเราป่วยเรารถอุบัติเหตุเราหกล้มเราอะไรปุ๊บเนี่ยกว่าเรากระดูกกระเดี่ยงเรางอคดเนี่ยเราไปหาหมอกว่าจะจัดได้เนี่ยนานมากนะเสร็จแล้วตอนหลังมาก็เลย ตอนหลังมาเลยก็เลยนะถามอาจารย์ว่าอยากจะไปเรียนที่ไหนมีที่สอนที่ไหนไหมอาจารย์ว่าขอทิ้งเบอร์โทรไว้อาจารย์ก็ทิ้งเบอร์โทร ให้อาจารย์เสร็จแล้วสามเดือนต่อมาอาจารย์โทรมาว่าเอ้ยจะเปิดคอร์สอบรม นวด อะไรนะเราสมัยก่อนเนี่ยเราใช้คำว่านวดจัดกระดูกนะก็นวดจัดกระดูกอาตมาก็ไปสมัครสมัครองค์เดียวเป็นพระนะตั้งแต่ชุดเหมือนหลวงพ่อเนี่ยตอนนั้นยังเป็นเณรอยู่นะไม่เป็นพระไปเรียนปุ๊บเขาบอกว่ามาไปมาไม่ได้นะเราต้องพาเพื่อนมาอีกองค์หนึ่งไม่รับต้องมาพาเพื่อนมารับเพราะว่าเรากลับเมืองไทยไปปุ๊บเนี่ยเกิดเราเป็นอะไรไปไม่มีใครช่วยเหลือเราแต่มาต้องเลือกพระเพื่อนอีกองค์หนึ่งไปด้วยกันแต่พระเพื่อนไม่ได้สนใจอะไรแค่มาเป็นเพื่อนไปเรียน ตอนเป็นพระไปเรียนเนี่ยทางไต้หวันอาจารย์ท่านก็เป็นนับถือศาสนาพุทธนะท่านก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแต่ว่าเห็นพระมาเรียนแต่ละองค์ที่รุ่นที่ผ่านๆไปมาเรียนแล้วเรียนไม่จบสักองค์แล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนมีกิจนิมนต์ก็ไปรับกิจนิมนต์ไม่มาเรียนอาจารย์ท่านเลยโมโหเลยก็ว่า ถ้าจะมาเรียนเนี่ยต้องเก็บค่ามัดจำไว้ก่อน ถ้าขาดเรียนท่านก็จะเก็บสตังค์นี่เอาไปให้อาจารย์ท่านสร้างวัดต่อแต่ถ้าตั้งใจเรียนจบอาจารย์ก็จะคืนตังค์ อันนี้อาตมารู้สึกว่าอาจารย์อาตมานะองค์แรกที่ชื่อว่าเชี่ยซิ่งเหลียง ท่านจะรู้สึกกุศโลบายนี้ได้ผลมากนะอาตมาก็เป็นเณรน้อยนะกว่าจะได้หาเงินได้สามหมื่นห้าสององค์ก็ประมาณเจ็ดหมื่นนะตอนนั้นนะประมาณสองหนึ่งเก้าเก้าสี่นะช่วงรู้สึกว่าจะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษานะประมาณช่วงนี้แหละนะ ก็กลัวอาจารย์มัดอะไรนะเก็บเงินมัดจำเจ็ดหมื่นกว่าบาทอาตมาเลยก็ต้องไปเรียนเรียนเรียนประมาณสามเดือนนะทุกอาทิตย์นะไปเรียนกับพระเพื่อนพอเรียนจบปุ๊บอาจารย์ท่านก็มีสัจจะนะท่านว่าเอาแค่มัดจำเฉยๆอยากจะให้พระเรียนพอเรียนจบปุ๊บอาตมาก็โอ้โหเนี่ยถ้าที่จริงถ้าไม่มัดจำไม่เก็บตังค์มัดจำอาตมาเนี่ยอาตมาสงสัยก็เรียนไม่จบก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันนะอาตมาพยายามระลึกถึงมากอาจารย์ท่านแรกเนี่ยที่ท่านมีกุศโลบายทำแบบเนี้ยนะหลายคนอาตมาสอนพระที่มาเรียนที่นี่นะสอนไปเป็นร้อยแล้วนะมาเรียนคอร์สหนึ่งบางทีสององค์บ้างห้าองค์บ้างบางครั้งเนี่ย